รถเราอะไรอยู่รถเราเหรอเออรถเราไม่เหมือนใครอยู่แล้วให้ชวนหน่อยสิอืมอยากดูจริงเหรออืงั้นโชวโน้ตแปมาเลยมาเลยจับตาดูให้ดี <c oughs> ไม่มีใครมีอะ่ะรถแบบนี้ <c oughs> รับรองจะขึ้งไม่ไม่อันนี้ยังยังอยังเย็นไอมเย็นไหมนี่อันนี้ก็ยังไม่ใช่นี่หน้าตุนๆมันรถกระเทย ไม่ขับไม่ขับพรี่ไม่ขับโอ้โหเห็นล้วคนลุกโอสเกตนี่ดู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 เนโโโก